ผู้เป็นเด็กพิเศษเราที่คุณพายุบอกว่าเป็นเด็กพิเศษเนี่ยทำไมเราถึงต้องไปสอนเขาล่ะครับเกิดจากอะไรเอ่ยที่ทำให้เราคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ
ครับ มีวันหนึ่งนะครับคือผมในสมองมันจะแล่นเร็วกว่าชาวบ้านเขานิดนึงเพราะฉะนั้น ด้วยความผิดปกตินะครับก็อยู่ๆวันหนึ่งก็ชอบคิดอะไรแปลกๆเลยนั่งคิดว่าเหมือนเรานั่งกินกาแฟนะครับผมตั้งคำถามในใจครับว่าถ้าวันนี้
ครับผมครับ
เราพูดได้ตะโกนได้
ครับผม
จมน้ำก็ตะโกนได้ถูกไหมครับผมก็เลยนั่งคิดว่าใครที่มีความเสี่ยงที่สุดในการจมน้ำเสียงซ้ายก็แวบขึ้นมาบอกว่าไม่มีหรอกทุกคนเสียงเท่ากัน เสียงขวาก็แวบหนึ่งบอกว่าไม่สิแล้วคนที่พูดไม่ได้ตะโกนไม่ได้จะทำยังไงคือคนหูหนวกเขาจะทำยังไง นอกจากจะพูดไม่ได้แล้วยังว่ายน้ำไม่เป็นจมน้ำเขามีช้อยส์เดียวเลยนะครับเขาคือเสียชีวิตเท่านั้น ผมตัดสินใจไปเปิด Google ดูนะครับอยากทำโครงการสอนว่ายน้ำให้เด็กหูหนวกไป search Google ว่ายน้ำหูหนวกพบแต่น้ำเข้าหูแล้วก็หูหนวก
นะฮะ คนละเรื่องเดียวกันนะฮะ
เพราะฉะนั้น research เรื่องการว่ายน้ำหูหนวกเมื่อ6 ปีที่แล้วยังไม่เกิดขึ้นในเมืองไทยมาก่อน
เมื่อ6 ปีที่แล้วไม่เคยมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเลย
ใช่ผมเลยตัดสินใจประกาศครับทางเว็บไซต์ทุกอย่างว่าจะรับสมัครครูสอนว่ายน้ำที่ใช้ภาษามือได้ปรากฏว่ารอแล้วรอเล่าครับบ้านผมเนี่ยรอแล้วรอเล่าเหมือนข้าวรอเคียวนะครับก็คือรอข้าวรอเคียวมาเกี่ยวก็ไม่มีสักทีก็เลยรู้สึกว่ารอไม่ได้แล้วตัดสินใจว่าคนจะต้องเรียนภาษามือตอนนั้นคือต้องตกเป็นเราเอง
ไม่มี เดี๋ยวนะครับฟังดีๆนะครับหมายถึงว่าครูพายุเกิดความคิดแล้วว่าจะต้องไปสอนน้องๆในการว่ายน้ำน้องๆที่หูหนวกเพราะอยากให้เขาตาย
ใช่ครับเพราะว่าโครงการคือรู้สึกว่าเด็กพวกนี้ครับคือเรารู้สึกเราช่วยได้ครับแต่ถ้าเราไม่ได้ช่วยเนี่ยผมรู้สึกว่าเราจะใจดำมาก
ครับ จะไม่ปรบมือให้ครูพายุหน่อยครับ เพียงหนึ่งท่านที่เกิดความคิดอยากช่วยเหลือน้องๆผู้ด้อยโอกาสน้องๆที่เป็นเด็กพิเศษที่สังคมไม่ค่อยได้เหลียวแล search ไปในอินเทอร์เน็ตเจอแต่น้ำก็หูและหูหนวก
ใช่ครับ
นะฮะไม่เจอการสอนนะสอนว่ายน้ำของคนหูหนวกแต่ที่ฟังดีๆนะครับครูพายุบอกว่าทำไงดีจะสอนแต่ตัวเองพูดไม่ได้สื่อสารกับน้องหูหนวกไม่ได้ไม่ใช่อยู่ดีๆนี่เธอว่ายน้ำแบบนี้นะรู้เรื่องไหมครับ ไม่รู้เรื่องแล้วครูพายุบอกว่าไงนะครูพายุต้องไปหาผู้มาสอน
ใช่ครับก็ไม่มีครูมาสมัครก็เลย
ก็ไม่มีครูมาสอนไม่มีมาสอน
ตัดสินใจเรียนเองครับผม
เรียนเองเลยครับปรบมือให้ดังๆนะครับจากคนที่ไม่รู้ลงทุนไปเรียนเองแล้วเรียนเองเราไปจ้างครูมาเรียนหรือว่าไงครับครูพายุครับ
ใช่ครับตอนนั้นผมตัดสินใจเดินเข้าไปที่โรงเรียนเฉพาะทางนะครับหลายๆที่ก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าไม่มีงบประมาณในส่วนที่จะมาสอนคนทั่วไปเขาจะสอนเฉพาะเด็กเฉพาะทางในโรงเรียนเขาเท่านั้นเองนะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเราจะไปเรียนภาษามือที่ไหน
ครับผมครับ เดี๋ยวนะเราจุดมุ่งหมายดีนะจะไปสอนคนหูหนวกว่ายน้ำพอเดินไปโรงเรียนสอนคนหูหนวกปุ๊บเขาบอกว่าเรียนไม่ได้เพราะหูคุณดีต้องไปเป็นหูหนวกก่อนแล้วก็มาเรียน
ไม่มี ใช่ครับ เพราะว่าเป็นโรงเรียนนั้น
สร้างงานโอ้
ครับก็เลยแต่ว่า
แล้วทำไงต่อครับครูครับ
โรงเรียนไม่ได้ผิดนะครับเพราะว่าเขาไม่มีงบประมาณในการทำโครงการสอนให้กับบุคคลทั่วไปถูกไหมครับผมก็เลยตัดสินใจเข้าไปที่มหาลัยที่ผมเรียนอยู่คือมหาลัยเชียงใหม่นะครับเขาบอกว่ามีศูนย์การศึกษาพิเศษบอกว่ามีสอนนะแต่ต้องรอเทอม2ซึ่งผมจะจบเทอม1แล้วครับ
ครับ ครับ
ก็คือผมไม่ได้เรียนจะจบเทอมนี้ละเทอมหน้าเรียนไม่ได้
ครับ
ก็เลยตัดสินใจเอาหนังสือครับซื้อหนังสือภาษามือมาอ่าน แต่ท่านอาจจะรู้นะครับว่าถ้าเป็นหนังสือภาษามือนะครับมันจะเป็นแค่วงชี้ไปชี้มาเราจะไม่รู้ตำแหน่งเลย
โอ้
ผมก็งงงสมสวามครับบ้านผมเรียกนะครับ
ก็แปลว่าอะไรครับงงสว่างสว่างนะฮะ
ก็คือพยายามทำเองนะครับ
ค้นคว้าหาเอาเอง
ถูกต้องครับ
นะครับผมแปลเป็นภาษากลางให้นะฮะไม่รู้ถูกหรือเปล่า
ก็พยายามหาเอาเองนะครับแล้วก็พยายามจำเอาเองนะครับลองทำอยู่ประมาณ6
ครับ
เดือนนะครับก็ไม่เป็นผลไปที่ไหนเพราะว่าเรียนหาหนังสือมันยากมาก
โอ้โหต้องบอกนะว่าครูพายุไม่มีโค้ชไม่มีคนสอนไม่มีผู้แนะนำเรียนรู้เอง ยากใช่ไหมครับ
ยากครับแล้วก็แต่สิ่งหนึ่งที่ผมยังทำอยู่นะครับคือผมอธิษฐานแล้วผมก็ตั้งใจตลอดมา ผมไม่มีความคิดว่าจะไม่ได้เรียนภาษามือนะครับตลอด6 เดือนเนี่ยคิดอย่างเดียวว่ามันต้องมีวิธีผมก็เดินผมก็ไม่ทำอะไรผมก็ฝันอย่างเดียวฝัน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 
อธิษฐานจนฝันเลยโอ้โหด้วยแรงบุญนะครับยังไงต่อครับ
ใช่ครับ วันที่ผมอยากจะทำโครงการนะครับผมจะบอกว่าเคล็ดลับของผมเนี่ยเวลาผมทำอะไรสักอย่างนึงนะครับผมจะฝันแล้วก็ผมจะจินตนาการจนชัดผมไม่รู้ครับว่าผมจะเรียนภาษามือที่ไหนครับแต่ว่า เวลาผมหลับตาปุ๊บเนี่ยกลิ่นคลอรีนแล้วก็การทำโครงการมันจะเกิดขึ้นในใจผมทันทีเลย
ฟังดีนะครับ ความตั้งใจความฝันและเป้าหมายชัดเจนเก็บเอาไปฝัน ฝันจนขนาดได้กลิ่นคลอรีนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่เชื่อไหมครับว่าต่อจากนั้นมาอีกไม่กี่สัปดาห์หลังจาก 6 เดือนนะครับเทวดาก็ส่งคนมาให้ผมครับ
ครับเป็นไงครับ
ระหว่างที่ผมเดินถนนคนเดินเชียงใหม่
ครับผมครับ
ก็เจอคนใครก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้จักเขากำลังขายของอยู่เป็นการ์ดโปสเตอร์นะครับแต่สิ่งที่เขาทำอยู่สิ่งที่เขาสื่อสารกันอยู่เนี่ยคือเขาไม่ได้พูดครับแต่เขาใช้ภาษามือผมบอกว่านี่แหละครูผมมาแล้ว
ครับ โอ้โห The Secret มากๆเลยนะครับด้วยความตั้งมั่นนะครับจนไปพบเขาขายของอยู่ที่ถนนคนเดินที่เชียงใหม่
ใช่ครับ ผมบอกได้คำเดียว
แล้วคุณพายุไปทำไงต่อครับ
ยางหายหมดเลยครับไม่อายเลยครับวิ่งเข้าไปหาบอกพี่ครับผมพูดภาษาอังกฤษได้เดี๋ยวจะช่วยขายของแต่ขอแลกกับการเรียนภาษามือได้หรือเปล่า
แล้วเขาคุยภาษาแล้วครูพายุไปคุยยังไงกับเขาครับตอนนั้น
ผมเขียนครับ
เขียนเลยคุยกับเขาเลย
บอกว่าผมชื่อพายุอยากเรียนภาษามือช่วยสอนภาษามือได้ไหมผมพูดภาษาอังกฤษได้ขอช่วยขายของแลกกับภาษามือ
นี่นะครับ ความฝันและเป้าหมายชัดเจนมากๆไม่ว่าที่ไหนทุ่มเทครับผมครับ
ผมก็เลยตัดสินใจ
แล้วต่อจากนั้นยังไง
เรียนภาษามือกับเขาเป็นเวลา6 เดือนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเราเริ่มได้ภาษามือแล้วครับมีภาษามือเยอะแยะเข้ามาและที่สำคัญผมได้ภาษามือท้องถิ่นเยอะแยะมากมายนะครับเยอะมากแล้วก็จากนั้นเนี่ยผมเลยตัดสินใจยื่นโครงการไปที่โรงเรียนโสตศึกษานุสารสุนทรเชียงใหม่
ครับผมครับ
ว่าอยากจะทำโครงการสอนว่ายน้ำให้เด็กหูหนวกและท่านผู้อำนวยการตอนนั้นผมบอกเลยนะครับว่าผมโนเนมมากไม่มีชื่อเสียงอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะวันที่เขียนโครงการนะครับเขายังถามเลยว่ามาจากองค์กรไหนผมก็ตอบไม่ได้ครับผมไม่ได้มาจากกระทรวงทรัพยากรแผ่นดินอะไรไม่มีเลยนะครับผมมีอย่างเดียวคือ
คือมาจากครูพายุนี่แหละมาจากณัฐศักดิ์ท้าวอุดมนี่แหละไม่มีใครละ
ใช่ ผมคือ คือวันนั้นตื่นเช้ามาครับก็ถามตัวเองว่าผมทำอะไรอยู่ทำไมถึงต้องมาทำตรงนี้ด้วยเรามาจากองค์กรไหน
ครับ
นะครับแต่ว่าผมก็ตัดสินใจยืนยันนะครับว่าจะทำต่อ
ถ้างั้นต้องถามก่อนครับเมื่อเกิดคำถามนั้นในใจ อะไรครับที่เป็นตัวผลักดันเราให้เราที่บอกเราต้องทำอะไรต่อครับ
ครับผมเห็นสถิติอย่างนี้ดีกว่านะครับผมเห็นสถิติว่าการจมน้ำของเด็กไทยถึง
เป็นยังไงบ้างครับ
1,500 คนต่อปี นั่นก็หมายความว่าวันพรุ่งนี้นะครับทุกท่านนั่งอยู่ตรงนี้เฉยๆไม่ต้องทำอะไรผมไม่ต้องทำอะไรหรือผมจะต้องทำอะไรก็แล้วแต่จะมีเด็กจมน้ำเสียชีวิตวันละ 3-4 คนต่อวันทุกวันโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย
โอ้โหเป็นตัวเลขที่สูงมากเลยแปลว่าขณะที่เรานั่งอยู่ขณะนี้
ใช่
มีเด็กจมน้ำตายแล้ว
วันนี้ไปแล้ว 3-4 คนตายไปแล้ววันนี้
3-4 คน โอ้
ทั้งที่ออกข่าวยังไม่ได้ออกข่าว นะครับผมรู้สึกว่าวันนี้ครับเราไม่ได้ทำสิ่งนี้ครับให้ตัวเองละ ถ้าวันนี้ผมเห็นคนโดนรถชนแล้วผมช่วยได้แต่ผมไม่ได้ช่วยวันนั้นผมจะนอนไม่หลับแล้ววันสุดท้ายที่ผมจากโลกนี้ไปครับคือวันที่ผมนอนบนเตียงแล้วจะตายผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราช่วยได้ทำไมเราไม่ได้ช่วยแล้วถ้าเกิดคนคนนั้นนะครับคือลูกของเราจะทำยังไงแล้วถ้าแย่กว่านั้นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นน่ะคือตัวเราเองเราจะทำยังไงถ้าวันนี้เรายังนึกถึงใครไม่ออกครับก็นึกถึงคนรอบข้างครับการจมน้ำมันอยู่ใกล้ปลายจมูกแต่เรามองไม่เห็นครับ
ขอเสียงตรงนี้ครูพายุด้วย จากแรงผลักดันในการอยากช่วยเหลือทุกคนนะครับรวมถึงบุคคลที่สังคมพูดได้เลยว่าถูกลืมไปแล้ว
ใช่
นะครับผมและหลังจากที่ครูพายุเนี่ยได้เขียนโปรเจกต์ไปที่โรงเรียนเกิดอะไรขึ้นบ้างครับผมครับ
ครับโรงเรียนก็ตัดสินใจอนุมัติโครงการทันทีครับคำถามที่สองคือผมจะเอาตังค์มาทำโครงการ
ทำไมต้องใช้ตังค์ด้วยล่ะครูพายุครับ
เพราะว่าผมต้องซื้อชุดว่ายน้ำจ่ายค่าลงสระทุกสิ่งทุกอย่างครับเพราะผมบอกโรงเรียนว่าโรงเรียนไม่ต้องใช้อะไรเลยผมจะจัดการหามาให้
โอ้
ผมก็เลยตัดสิน
อุปสรรคแรกเริ่มเกิดแล้วเงินจะมาจากไหน
เริ่ม ใช่
แล้วครูพายุทำยังไงครับ
ผมก็ ตั้งจิตอธิษฐานว่าเฮ้ยอยากทำโครงการมากเลยผมต้องเรียนกันนะครับว่าบ้านผมไม่ได้มีฐานะอะไรคุณพ่อเป็นแค่ดาบตำรวจธรรมดาคุณแม่เป็นแค่พนักงานถ่ายเอกสารนะครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ละต้องทำอะไรสักอย่างผมก็เลยนั่งคิดว่าใครพอที่จะมีพลังผมเคยยื่นหนังสือเพื่อจะไปในส่วนของรัฐบาลครับเขาก็ถามคำถามเหมือนเดิมนะฮะคุณมาจากองค์กรไหน
ครับผม
ผมก็เขียนผู้รับผิดชอบโครงการ
จีขึ้นมาทันที
ใช่เขาก็ตีจดหมายกลับมาว่าผู้รับผิดชอบโครงการอะไรนะครับเนาะเพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้สึกว่าไม่ผิดเพราะว่าเขาไม่รู้จักว่าเราเป็นใคร
ครับผมครับ
ผมก็เลยตัดสินใจ ขอคุยกับผู้ปกครองเด็กออทิสติกที่ผมสอนอยู่นะครับ
ครับผมครับ
ประมาณ 10-20 ท่านนะครับผู้ปกครองก็บริจาคเงินเข้ามาเป็นเงิน 30,000 กว่าบาททุกคนรวมกันเอาเงินจากผู้ปกครองเด็กออทิสติกที่บริจาคไปช่วยเด็กหูหนวกนั่นคือครั้งแรกในชีวิตของผม
ว้าว นะครับเกิดจากความตั้งใจจริงของเราแล้วจนผู้ปกครองเห็นก็เลยสนับสนุนทุนทรัพย์
ใช่
แล้วหลังจากนั้นเราทำยังไงต่อครับครูพายุ
ครับ พอผมทำโครงการสอนว่ายน้ำเด็กหูหนวกสิ่งที่เกิดขึ้นครับคือความประทับใจที่ไม่รู้ลืมเลยครับผม บอกเลยว่าถ้าใครมีโอกาสได้มานั่งตรงนี้ครับจะสัมผัสได้เลยครับว่าคำว่าการให้คืออะไร มีน้องคนหนึ่งครับเป็นออทิสติกซ้ำซ้อนกับหูหนวก ใครจะทราบว่าออทิสติกเนี่ยเขาจะทำอะไรซ้ำๆในหนึ่งวันถูกไหมครับเขาทำอะไรซ้ำๆเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมถ้าดูพัดลมก็ดูพัดลมเหมือนเดิมนิ้วหมุนก็หมุนเหมือนเดิมอย่างเงี้ยทั้งวันเพราะฉะนั้น
ครับผมครับ
สิ่งหนึ่งครับที่ผมเดินเข้ามาในโรงเรียน มีครั้งหนึ่งเพื่อนผมบอกว่าให้เลิกเถอะโครงการนี้ไม่ต้องทำละเพราะไม่ได้ประโยชน์อะไรทำไมไม่ไปทำงานทำไมไม่ไปหาเงินบ้านไม่ได้มีฐานะสักหน่อย
เดี๋ยวนะแต่ว่าไอเรากำลังทำบุญอยู่ให้อยากช่วยเหลือคนกองเชียร์มรณะเพื่อนตัวดีของเราก็มาทันทีเองจะทำทำไม
ใช่ครับ ใช่เองจะทำไปทำไมอันนี้คือรายการ
ตังค์ก็ไม่มี
ใช่ทำไมไม่ไปทำงาน
เงินก็ไม่ได้
ถูกต้องครับ
โอ้โหนะฮะแล้วครูพายุทำยังไงนะหลังจากเพื่อนกองเชียร์มรณะช่วยกันเชียร์ให้เราเลิกทำ
ต้องมองปัญหาแรกไปก่อนปัญหาที่สองมาอีกครับผมเนี่ยอยากฝึกภาษามือมากก็เลยพาเด็กหูหนวกเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่จบแล้วที่เป็นเพื่อนๆที่ถนนคนเดินเนี่ยครับไปเที่ยวพวกถนนคนเดินอะไรอย่างเงี้ยครับจนมีคนกลุ่มหนึ่งครับเริ่มนินทาผมนะครับ ว่าระวังครูพายุพาเด็กหูหนวกไปขายตัวนะ
เป็นอย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลยครับผมแรงมากเลยครับผมไม่รู้ได้เหตุผลอะไรนะมีเรื่องอย่างเงี้ยครับเกิดขึ้นมากระทบกระเทือนจิตใจค่อนข้างหนักมากคือการพาคนพิการไปขายตัวมันคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดนะครับในชีวิตของผมผมเกือบจะร้องไห้ครับผมก็คือเข่าทรุดเลยแก้วหลุดออกจากมือว่าทำไมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ครับวันนั้นร้องไห้จริงๆเลย
ทั้งที่ตัวเราเองเราตั้งใจว่าอยากจะช่วยเหลือคน
ใช่ครับ
อยากจะไปเรียนรู้อยากจะขวนขวายไม่มีใครสนับสนุนเราแต่สุดท้ายกลับโดนสังคมประณามว่าสิ่ง
ใช่ ระวังพาเด็กพิการไปขายบริการเพราะว่าที่เมื่อก่อนที่เชียงใหม่ครับมันจะดังที่ท่าแพครับเรื่องแบบนี้อย่างเงี้ยครับผมก็โดนเรื่องนี้มาซึ่งผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงเหรอทำไมเราถึงต้องโดนขนาดนี้ด้วยงั้นเราหยุดไหมอ่ะทำไมเราต้องทำต่อพอแล้วได้หรือเปล่าเพราะว่าเราก็ลูกมีพ่อมีแม่อย่างเงี้ยครับพ่อแม่เราก็รักก็ไม่เคยมีใครว่าเราเงี้ยครับทำไมเราอยากทำความดีทำไมมันถึงยากจังเลยนาทีนั้นรู้สึกอย่างเดียวคือต้องหยุดแล้วพอแล้วละไม่เอาแล้ว
ใช่ครับ เจอปัญหาสองเรื่องหนักๆ
ท้ายที่สุด วันที่ผมไปเที่ยวโรงเรียนโสตศึกษาวันนั้นท้อมากครับก็มีน้องออทิสติกซ้ำซ้อนกับหูหนวกคนนี้ครับวิ่งเข้ามาครับแล้วก็มากอดที่ขาแล้วก็บอกว่า
ครับ
ครูพายุเขาใช้ภาษาเมืองครับหนูอยากเรียนว่ายน้ำไปว่ายน้ำที่ไหนไปกี่โมงเด็กออทิสติกคนนั้นคิดอยู่อย่างเดียวตลอดวันคือเขาอยากจะไปว่ายน้ำครับ
นี่คือแรงผลักดันที่ทำให้ครูพายุ ลุกขึ้นมา ยืนสู้ใหม่
ครับผมเลยรู้สึกว่าถ้าวันนี้เราเลิกแล้วจบนะครับก็ไม่เป็นไรเราก็ไปทำงานอย่างอื่นชีวิตเราอาจจะดีขึ้นก็ได้แต่เชื่อไหมครับว่าวันนี้สิ่งที่เราทำอยู่ครับเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองแต่เราทำเพื่อคนรอบข้างและเราจะใจดำมากครับถ้าเราช่วยได้เราไม่ได้ช่วยผมก็ยังยืนยันคำเดิมครับ
หลังจาก สุดยอดมากครับขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับผมครับ หลังจากประสบปัญหาสองเรื่องใหญ่ๆแล้วอยู่ดีวันหนึ่งมีน้องที่เราอยากจะช่วยเขาเดินเข้ามาคุยกับเราแล้วบอกว่าช่วยความตั้งใจอยากไปเรียนกับเรา
ใช่ครับ
ทำให้เราพลิกความคิดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมนะฮะนั่นก็คือสิ่งผมตัดสินใจกลับ ลุกขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ยังยืนยันที่จะทำโครงการนี้ต่อไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญ ผมก็ยังดำเนินโครงการสอนว่ายน้ำให้เด็กหูหนวกต่อมาและที่สำคัญเนี่ยตอนนี้ผมมีขยายไปถึงต่างจังหวัดแล้วด้วยครับ
ครับแล้วครูสุดยอดมากเลยครับมีการขยายออกไปที่ต่างจังหวัดเราด้วย
ใช่ครับ
คุณครูพายุเริ่มโปรเจกต์นี้มาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
ปีนี้ปีที่6แล้วครับรวมทั้งออทิสติกและก็ทั้งหูผมต่อสู้เพื่อคนพิการครั้งแรกเนี่ยคือตอนที่อยู่ปี4นะครับเรียนอยู่ปี4ก็เริ่มตัดสินใจลุกขึ้นมาบอกว่าเด็กพิการต้องได้เรียนเด็กพิการต้องได้เท่ากันนะผมไม่อยากให้ใครแบ่งแยกครับว่าเด็กปกติได้เรียนหนังสือและเด็กพิการมีความต้องการพิเศษขาด facility ขาดสิ่งอำนวยความสะดวกและไม่ได้เรียนผมรู้สึกว่าเราเป็นคนไทยเหมือนกันนะครับเราเท่ากันนะครับเวลาเราเจ็บเราก็เจ็บเหมือนกันเวลาเราหิวเราก็หิวเหมือนกันเวลาถึงเวลาทุกคนก็ต้องตายอยู่ที่เชิงตะกอนเหมือนกันทำไมถึงได้ไม่เท่ากันผมรู้สึกว่าวันนี้เนี่ย ถ้าเราช่วยได้เราต้องช่วย
แล้วคุณครูพายุ และคุณครูพายุนะครับผมครับ ช่วยน้องสอนน้องมาทั้งหมดกี่คนนะครับจาก6 ปีที่ผ่านมาถ้าไม่ให้น้องจมน้ำนะครับ
ครับถ้าในโครงการเพื่อการกุศลเนี่ยนะครับทั้งหมดมีที่ประมาณ300กว่าคนนะครับมาเพื่อสร้าง
300 กว่าคนเลยครับ ที่ได้เรียนรู้จากครูพายุและทำให้น้องไม่ต้องจมน้ำตายนะครับ
ครับแล้วก็ที่สำคัญเมื่อเร็วๆนี้ที่ผ่านเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับก็มีข่าวเข้าหูมาครับว่าโรงเรียนสอนคนตาบอดเชียงใหม่นะครับ
ครับผมครับ
เขาจะเป็นโรงเรียนเรียนร่วมจะต้องมีการ คือเด็กตาเลือนลางครับก็คือมองเห็นบางส่วนจะจูงเด็กตาบอดสนิทเพื่อจะไปเรียนร่วมในฝั่งตรงข้ามคือโรงเรียนวัฒโนนะครับถ้าคนเชียงใหม่จะรู้ปรากฏว่าเด็กตาเลือนลางคนนั้นนะครับไม่รู้ไปจูงเพื่อนที่ท่าไหนไปลงคูเมืองเชียงใหม่ลงน้ำตกน้ำ
ครับผมครับ เฮ้ย
นะครับ
อย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับผมก็เลยคิดว่าวันนี้ไม่ได้ช่วยแค่หูหนวกเด็กพิการตาบอดก็ต้องได้เรียนว่ายน้ำด้วยเพราะฉะนั้นปีแล้วก็เลยเป็นปีแรกที่มีโครงการสอนว่ายน้ำเพื่อเด็กตาบอดขึ้นที่เชียงใหม่ด้วยครับ
สอนว่ายน้ำเด็กตาบอด แล้วคุยกันยังไงครับครูพายุครับ
เด็กตาบอดเนี่ยคุยได้ครับก็ไม่ได้หูหนวก
อ๋อโอเคนะฮะ
ก็
ลืมไปฮะ
แต่ว่าสิ่งที่ต้องใช้พิเศษเพิ่มเติมคือเด็กตาบอดจะมองไม่เห็นครับต้องใช้เทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งผมเลยคิดเทคนิคนี้ขึ้นมาครับเขาเรียกว่าเทคนิคการจับทำเพราะว่าเด็กตาบอดไม่สามารถจินตนาการอะไรได้สักเท่าไหร่เช่น
ใช่ครับ
ต่อไปเราทำภาพปลาดาวคว่ำเด็กตาบอดก็ปลาดาวคว่ำ
ปลาดาวเป็นยังไง
เขาไม่เคยรู้จักถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการจับทำก็จะเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเด็กตาบอดก็จะยากขึ้นกว่าเด็กหูหนวกละเพราะว่าหูหนวกนอกจากเรียนแค่ภาษามือแต่ตาบอดเนี่ยต้องจับทำด้วยต้องอธิบายและที่สำคัญเด็กตาบอดมีปัญหาเรื่องเซนซอรี่ก็คือเรื่องการบูรณาการกล้ามเนื้อครับ
อ๋อ โอ้คือตอนนี้เด็กตาบอดและเด็กหูหนวกนะครับที่เป็นใบ้ก็สามารถสื่อสารแล้วก็ว่ายน้ำได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ปีนี้นะครับล่าสุดเนี่ยมีเด็กผมประทับใจในกลุ่มนี้มากนะครับก็คือปีนี้เป็นปีแรกที่มีโครงการสอนว่ายน้ำเพื่อเด็กร่างกายพิการขึ้นด้วยสรุปเราครบ4ความพิการหมดแล้วตอนนี้ครับ
ครับผมครับเชิญครับ โอ้โหเสียงปรบมือดังครับจากความทุ่มเททำงานอย่างหนัก ที่ไม่ได้เงินสักบาทนะฮะตลอด 6 ปีคุณครูพายุสุดยอดมากๆครับผมครับ อยากจะถามคุณพายุครับและอะไรคือ next step ของครูพายุครับอะไรคือเป้าหมายต่อไปของครูพายุ
ครับ ครับผมก็ความฝันของผมนะครับคือตอนนี้เนี่ยผมทำเป็นอยู่แล้วนะครับคือการสอนน้ำให้เด็กพิการนะครับตอนนี้6 ปีที่ผ่านมาผมทำให้บ้านของผมคือเชียงใหม่สตรองแล้วก็แข็งแรงแล้ว วันหนึ่งนะครับวันที่ผมเริ่มต้นทำโครงการผมไปประกาศกับเพื่อนๆว่าผมเนี่ยจะทำโครงการสอนว่ายน้ำเพื่อเด็กพิการทั่วประเทศไทย อาจารย์บอกว่าจะสอนก็ได้แต่ต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่เล็กที่สุดก่อนก็คือตัวเราเองก่อนเหมือนเราจะทำอะไรสักอย่างนึงนะครับจะทำงานใหญ่งานช้างเริ่มต้นที่ตัวเราเองก่อนและอย่าลืมเพื่อนผมบอกเสมอ อาจารย์ผมบอกเสมอครับว่าเวลาทำอะไรแล้วครับอย่าไปฟังเสียงรอบข้างตัดสินใจแล้วตัดสินใจให้เด็ดขาดอย่าไปมองซ้ายมองขวาก็มองข้างหน้า
ตัดสินใจแล้วตัดสินใจแล้วทำให้เด็ดขาด คุณครูพายุ
ก็นั่นก็คือครั้งแรกเลยครับตัดสินใจเด็ดขาดนะครับแล้วก็ไม่เคยตั้งแต่นั้นก็ไม่เคยกลับไปมองซ้ายมองขวาไม่ว่าจะมีเสียงนกเสียงกาอะไรก็มองข้างหน้าอย่างเดียวนะครับก็สิ่งที่ผมจะทำต่อไปคือการออกต่างจังหวัดนะครับแล้วทุกครั้งที่ผมไปต่างจังหวัดเนี่ย
ครับผมครับ
คุณครูในทีมมักก็จะยกมือเสมอนะครับว่าจะขอตามติดตามไปช่วยสอนหรือเปล่าผมบอกว่าห้ามไปเพราะว่าพอครูผมไปเนี่ยวันที่เรากลับนะครับเราก็จะกลับมาหมด ผมไปแต่ผมไปคนเดียวแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมจะไปสอนครูที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับแล้วก็ไปสอนครูที่จะสอนเด็กพิการนั่นก็หมายความว่าวันหนึ่งถ้าครูพายุเดินออกถนนไปแล้วโดนรถชนเป็นอะไรขึ้นมาโครงการต่างจังหวัดก็จะเกิดขึ้นได้เพราะว่าครูสอนว่ายน้ำเพื่อเด็กพิการไม่ได้มีผมแค่คนเดียวเราจะมีครูหลายๆคน
ไปสอนให้เขาทำให้เป็น ที่เหลือเขาจะทำให้เป็น และเขาก็สามารถทำได้เองนะครับ
และที่สำคัญนะครับน้องปีนี้นะครับผมก็ไปทำที่จังหวัดขอนแก่นไปเรียบร้อยแล้วครับ
จากเชียงใหม่ก็อยากให้ขอนแก่นนะครับเรียบร้อย สาขาที่สอง
นั่น ครับผมแล้วในต่างจังหวัดก็อาจจะต้องเป็นทยอยทำทุกๆปีนะครับเนาะเพราะนี่คือเป้าหมาย6 ปีข้างหน้าของผมแล้วก็วางแผน
อยากจะมีสักกี่จังหวัดครับผมครับ
ครับ ผมไม่ตอบครับว่ามีกี่จังหวัดผมบอกว่าผมจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันครับผมจนกว่าผมจะไม่มีแรงทำครับด้วยซ้ำ
ครูพายุครับ สุดท้ายนี้ครับ อยากให้ครูพายุฝากอะไรสักเล็กน้อยกับพี่น้องชาวอาเซียนของเราด้วยครับครับ
ได้ครับก็ ผมอยากจะฝาก อันนี้เป็นภาษามือประจำใจ
ครับผมครับ
ภาษามือประจำใจนะครับเนาะก็คือภาษามือประจำใจเนี่ยคำนี้ทุกคนก็รู้จักกันนะครับคือคำนี้เดี๋ยวทุกคนลองชูขึ้นมาครับ
ขอไปน้องสว่างเลยครับ
I love you นะครับ
นี่ I love you ใช่ไหมฉันรักคุณเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับจริงมันมีที่มานะครับใครทราบบ้างครับ ภาษามือเนี่ยมันจะมี A ถึง Z เลยนะครับอันนี้คำว่า I love you เนี่ยมาจากตรงนี้ครับคือตัว I ชูนิ้วก้อยขึ้นมาครับ
โอ้ตัวนี้คือตัว I
ตัว I นะครับและตัว L คือตัวนี้ครับ
L นะฮะ
และนี่คือตัว Y ครับผม
ตัว
ครับ
Y
ตัว Y เอามารวมกันก็จะเป็น I love แล้วก็ you
โอ้โห
นี่คือที่มา
I love แล้วก็ you นะครับเป็น I love you
you ครับ ครับแล้วเวลาที่ผมท้อๆนะครับผมก็จะใช้คำนี้ตลอดนะครับก็คือคำนี้ครับ คุณทำได้ครับ
อีกสักทีครับอีกทีครับครูพายุครับ
คุณ นี่คำว่าทำได้ครับผมทุกคนครับคุณทำได้ครับ
You can do it นะครับผมครับคุณทำได้ครับ
ครับก็สำหรับตัวผมเองนะครับ ก็พยายามต่อสู้เพื่อเด็กพิการมาตลอดนะครับผมจะบอกครับว่าเด็กพิการนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการอะไรหรอกนะครับเขาไม่ต้องการให้เราไปหยิบยื่นอะไรให้มากมายครับแต่ผมเชื่อว่าเด็กพิการเขาต้องการอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ
นั่นก็คือการเปิดโอกาสนะครับผมให้ความสำคัญกับคำว่าโอกาสสำคัญที่สุดเลยในชีวิตของผมนะครับ
ครับผมครับ
โอกาสจะสร้างจากคนที่ไม่มีอะไรให้เป็นมีอะไรก็ได้ จะสร้างจากคนพิการที่ติดทีมชาติก็ได้นะครับผม ก็ได้แค่คำว่าโอกาสนะครับในชีวิตของผมจากที่ไม่มีอะไรก็มีโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นการให้โอกาสสำหรับตัวผมเองเนี่ยคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับถ้าวันนี้เนี่ยผมให้โอกาสเด็กพิการแล้วผมกลับมาอีกที6 ปีปรากฏว่าน้องคนนั้นติดทีมชาติและได้แข่งโอลิมปิกเกมของคนพิการวันนั้นผมเชื่อว่าวันนั้นหัวใจผมคงพองโตนะครับแล้วก็เชื่อว่าเด็กพิการคนนั้นคงมีชีวิตที่เปลี่ยนไปสำหรับตัวผมเองแล้วการให้โอกาสสำหรับเด็กว่ายน้ำนะครับก็เหมือนการให้อากาศนะครับเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดชีวิตคนสำคัญที่สุดนะครับวันนี้ สิ่งนี้ครับมันอยู่ใกล้ตัวเราเหลือเกินครับเพียงแต่เรามองไม่เห็นเราไม่รู้หรอกครับว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่นะครับใครจะเชื่อครับวันนี้กรุงเทพว่าเราจะน้ำท่วมวันโครงการแรกที่ต้องเริ่มในปีต่อไปจริงๆก็เป็นกรุงเทพเลยซ้ำไปเพราะว่ากรุงเทพเป็นจังหวัดที่เสี่ยงมากนะครับผมอยากให้ทุกคนตระหนักเรื่องนี้นะครับวันที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวเราเราจะรู้ครับว่ามันใกล้มากเหลือเกิน ผม ทุกคนนะครับก็คือไม่มีใครเป็นพระอิฐพระปูนทำงานก็มีเหนื่อยถูกไหมครับทำงานก็มีท้อแต่ผมก็จะมีบทกลอนบทหนึ่งครับที่ ช่วยผมเวลาผมเหนื่อยเวลาผมท้อนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาฝากชาวเอเจลด้วยครับ
โอ้ ขอเสียงปรบมือให้ดังๆด้วยครับ ผมขอโชว์หน่อยครับ I love you ครับผม
ขอบคุณนะครับ เราผมขออนุญาตฝากส่งกลอนนี้ทิ้งท้ายนะครับ กี่เดือนกี่ปีที่ขันแข่ง โถมเรี่ยวถาแรงลงแข่งขัน ดึกดื่นคืนค่ำมิครานครัน มุ่งมั่นเส้นทางแม้ห่างไกล กี่หนผิดกี่ครั้งพลาดไม่อาจนับ แต่ไม่เคยคิดดับความฝันใฝ่ กี่ครั้งกี่คราที่ปราชัย กี่เจ็บกี่แผลใจนั้นเกินจำ กี่ศึกกี่แสนสงครามสู้ ล้มลุกยังอยู่เซถลำ กี่ทศกี่ท้อยังทนทำ กี่คนกี่คำที่ซ้ำเติม กี่ครั้งกี่คราที่พลาดหวังแต่ไม่เคยคิดหยุดยั้งดังแรกเริ่ม ยิ่งแกร่งยิ่งกล้ายิ่งกว่าเดิม ยิ่งเพิ่มยิ่งพุ่งมุ่งชิงชัย เพลียงพล้ำแพ้พ่ายในวันนี้ จงอย่าหนียืนอยู่แล้วสู้ใหม่ ความสำเร็จมีอยู่แน่รู้แก่ใจ ถ้าหากไม่พ่ายแพ้แก่ใจตนขอบคุณครับ